Art Box กล่องนี้มีอะไร สวัสดีครับพี่อาร์มเองครับและนี่คือรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร วันนี้อยากรู้ไหมครับว่าอะไรจะอยู่ในกล่องแต่ถ้าอยากรู้แล้วก็ก่อนอื่นต้องมาช่วยพี่อาร์มคิดกันก่อนครับว่าสิ่งที่เราเห็นต่อจากนี้คืออะไรกันนะ รู้ไหมอะไรเอ่ย วันนี้มากันที่สีนี้กันบ้างครับ นี่ก็คือสีม่วง น้องๆของพี่อาร์มเนี่ยรู้จักสีกันทุกสีเลยนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นสีนี้ไปอยู่บนผลไม้ต่างๆน้องๆจะรู้ไหมครับว่าผลไม้นี้คืออะไร รูปที่หนึ่งครับรู้ไหมอะไรเอ่ยมีผลสีม่วงม่วงอยู่กันเป็นพวงๆมีรสชาติหวานอร่อยกัดทีไรก็ ถูกต้องแล้วครับองุ่น รูปต่อมาครับรูปที่สองมีผลสีม่วงเป็นลูกเล็กๆเล็กกว่าองุ่นนะครับเอามาทำเป็นแยมก็ได้รู้ไหมอะไรเอ่ย และเม็ดม่วงๆนี้ก็คือบลูเบอรี่เก่งมากเลยครับเนี่ย รูปที่3ครับโอ้โห ลูกโตกว่าองุ่นเยอะเลยนะครับแล้วก็มีเปลือกที่แข็งครับข้างในเนี่ยเป็นสีขาวหวานอร่อย แต่ว่าตัวเปลือกเนี่ยมันกินไม่ได้นะครับรู้ไหมอะไรเอ่ย เจ้าสิ่งนี้ก็คือ มังคุด เก่งมากเลยครับน้องๆครับ องุ่นบลูเบอรี่ มังคุด ถ้ายังไงคราวหน้าลองกินแล้วก็ต้องอย่าลืมลองสังเกตดูกันด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราชอบนั้นสีอะไร กล่องนี้มีอะไร น้องๆครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ หรือว่า มันอยู่ในนี้เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียงอะไรเสียงเจ้าไดโนเสาร์กระดกกระเดกกระดกกระเดกกระดกกระเดกโถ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  นี่ดีนะครับเปิดมาทันไม่งั้นเปิดมาแล้วมันไม่ได้กระดกกระแดกแล้วก็พี่อาร์มว่าพี่อาร์มหูแว่วแน่เลยครับเนี่ยและที่พี่อาร์มเห็นก็คือเจ้าไดโนเสาร์และแกนทิชชู่ เอ๊ะ มันจะ วุบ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  นึกออกแล้วครับวันนี้แกนทิชชู่จะกลายเป็นไดโนเสาร์ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ลุยกันเลย โจทย์ของเราก็คือไดโนเสาร์ครับพี่อาร์มก็เลยจะขอเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเจ้าแกนกระดาษทิชชู่ให้กลายเป็นเจ้าไดโนเสาร์ให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับพี่อาร์มก็จะเริ่มกันเลยครับด้วยการตัดกระดาษสีความสูงของไดโนเสาร์เท่ากับความกว้างของกระดาษครับจากนั้นครับพี่อาร์มก็จะทากาวที่ด้านหลังของกระดาษสีหรือน้องๆจะใช้เป็นการติดสติกเกอร์แบบ2หน้าก็ได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเทปกาว2หน้าแบบนี้ พับขึ้นมาครับ แล้วก็ให้ส่วนของตัวกระดาษสีนั้นมาประกบกันได้พอดีเพื่อให้เป็นส่วนของหางนะครับแล้วก็ส่วนหลังของเจ้าไดโนเสาร์ครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับวิธีการง่ายๆเลยครับพี่อาร์มจะใช้กรรไกรนะครับตัดส่วนของตัวกระดาษที่เราไม่ใช้ออกมาครับก่อนอื่นพี่อาร์มก็จะลากเส้นให้ดูก่อนครับว่าพี่อาร์มจะตัดส่วนไหนกันบ้าง แล้วเราก็ ตัดออกมาครับ พอตัดมาแบบนี้แล้วเราก็นำส่วนของตัวกระดาษที่เหลืออยู่นี้นะครับมาใช้ทำเป็น ขาหน้าของเจ้าไดโนเสาร์ได้นะครับพี่อาร์มก็จะวาดให้ดูก่อนว่าพี่อาร์มจะตัดออกมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนของตัว นิ้วของเจ้าไดโนครับแล้วก็ตัดออกมาครับและนี่คือขาหน้าของเจ้าไดโนเสาร์ของเรานะครับพี่อาร์มก็จะนำมาแปะลงไปนะครับที่บริเวณตัวของเจ้าไดโนเสาร์ครับก็จะแปะลงไปแบบนี้ครับอยู่ด้านข้างพลิกกลับมาอีกข้างหนึ่งครับแล้วก็แปะลงไปเช่นกันจะแปะมุมเดียวกันเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะขยับขึ้นมาแบบนี้เพื่อจะเสมือนกับเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยมันกำลังขยับแขนไปมา ฮ่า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 ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตกแต่งกันต่อเพิ่มเติมครับพี่อาร์มก็จะตัดกระดาษสีชมพูนะครับตัดเป็นลักษณะครึ่งวงกลมแบบนี้แล้วก็นำมาทากาวแปะลงไปจะเป็นส่วนของ บริเวณหน้าท้องนะครับหรือว่าพุงเจ้าไดโนนั่นเองนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับเราก็วาดหน้าตาเจ้าไดโนเสาร์ลงไปได้เลยครับลากเส้นก่อนก็ได้ครับเป็นเหมือนกับปากของเจ้าไดโน แล้วก็เติมครับส่วนของตัวเขี้ยวให้กับเจ้าไดโนเสาร์ครับเขี้ยวแหลมเขี้ยวทู่เขี้ยวขึ้นเขี้ยวลงได้เลยนะครับไม่ว่ากันแบบนี้นี่ จากนั้นก็วาดส่วนของตัวจมูกซะหน่อยครับ แล้วก็วาดตา แต่จะวาดตาไปก็มันจะดูเหมือนกับทำงานศิลปะชิ้นอื่นหรือเปล่าครับพี่อาร์มอ้าวถ้าอย่างนั้นพอดีเลยครับพี่อาร์มไปรื้อๆในบ้านเจอกระดุมไม่ใช้เยอะแยะเลยครับก็เลยจะนำกระดุมเนี่ยมาตกแต่งให้เป็นดวงตาเจ้าไดโนเสาร์แล้วก็ตกแต่งลวดลายต่างๆไปจนถึงส่วนของตัวของมันด้วยนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมกันไปครับพี่อาร์มเจอกระดุมเยอะเลยเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ตกแต่งกันได้ตามที่เราต้องการครับ แปะลงไปได้เลยนะครับตามที่เราต้องการเลย เสร็จแล้วก็พลิกไปอีกด้านนึงครับแล้วก็แปะได้ตามที่เราต้องการเลยครับ น้องๆที่ใช้เป็นกาวน้ำหรือว่ากาวลาเท็กซ์ก็สามารถใช้ได้นะครับไม่ว่ากันเลย เรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าคราวหน้าใครทำกระดุมหลุดแล้วก็โอ้เราจะเอามาแปะเจ้าไดโนเสาร์นี่แหละครับ <laughs> แต่ถ้าว่ามีตัวเดียวแล้วเหงาแล้วก็แนะนำเลยครับว่าทำเพิ่มก็ได้ครับแบบนี้ทะแดนโอ้โห น่ารักใช่ไหมล่ะครับยิ่งถากว่าให้มายืนใกล้ๆกันนะจะเหมือนกับไดโนเสาร์กอดกัน อย่ากอดกันนานสิเจ้ากระดุมเขินเลย <laughs> ใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งมาอวดพี่อาร์มกันบ้างครับ ผ่านทาง facebook.com/artboxtv ใครชอบแล้วก็อย่าลืมกลับมาเจอกันต่อนะครับ ในครั้งหน้าทุกวันพฤหัสบดี เวลาเดียวกันนี้ทาง ALTV ช่องหมายเลข 4 ทีวีเรียนสนุกกับรายการ Artbox กล่องนี้มีอะไร สวัสดีเจ้ากระดุม สวัสดีพี่กระดุม สวัสดีพ่อกระดุม โอ้ย